เมื่อโลกไร้แสง แห่งอาทิตย์ จะมืดมิด มองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ ธรรมะสวัสดี พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบ กับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ขออนุญาต นำมีดเทพสตราของ หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ตามที่ โชว์ที่หน้ากล้องให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ เป็นมีดที่ เก่าธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติดูง่าย ธรรมชาติมาเต็ม สัมผัสแล้วก็ สบายตาสบายใจนะครับ ก็ตามที่โชว์หน้ากล้องนะครับ วันนี้สี่เล่มด้วยกัน นะครับ เล่มแรก ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เล่มแรก เจ็ดนิ้วรวมด้ามและฝักนะครับนี่เล่มนี้ เฉพาะใบก็ สี่นิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้เดิมๆทุกอย่างนะครับ รัดด้วยหวาย นะครับ นี่แหละก็ขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นศิลปะแบบบ้านๆที่ ดูง่ายนะครับ ถือว่ามีความเข้มขลัง นะครับ โดยเฉพาะมีดด้ามไม้ฝักไม้ถือว่า เป็นจุด เริ่มต้นหรือว่า จุดกำเนิดของเทพสตาของครูบาอาจารย์นะครับ ที่มีความเข้มขลัง นะครับ ความแห้งของไม้นะครับ เดิมๆทุกอย่าง มีการ แตกการลั่น ของไม้นะครับ นี่ถือว่าเป็น มีดที่ผ่านประสบการณ์ มาอย่างยาวนานนะครับ นี่ภายนอกของมีดโดยคร่าวๆนะครับ รัดด้วยอลูมิเนียมนะครับ โลหะปินโตโบราณ นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ความแห้งของโลหะ ชัดเจน เสมาใบโพ ครึ่งใบนะครับ นี่แหละถือว่าเป็น ศิลปะยุคต้นๆของครูบาอาจารย์เลยนะครับ นะครับเนี่ยความแห้งของใบมีดนะครับ คราบไข่ต่างๆชัดเจนดูง่าย ความหนาของใบมีดรูปทรงนะครับ เดิมๆทุกอย่าง นะครับนี่แหละก็ ลองเข้ามาดูนะครับพี่น้องท่านใดที่ เข้ามาชมแล้วถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่า ถือว่าผมได้ นำมีดที่เก่าถึงยุคนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูได้ ชมได้พิจารณากัน นะครับนี่แหละด้วยบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ถือว่าโชคดีวัตถุมงคลโดยเฉพาะมีดนะครับถือว่า เป็นตำนานมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เนี่ย เดิมๆดูง่ายนะครับ การตอก ร่องเลือดกระดูกงูนะครับแล้วก็กระหนกดอกไม้ ถือว่ามีความสวยงามนะครับนี่ก็อีกเล่มหนึ่งนะครับ ผ่านไปเล่มหนึ่งนะครับเป็น เทพสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เจ็ด เจ็ดนิ้วแปดนิ้วนะครับแปดนิ้วพอดีเลย เฉพาะใบ สี่นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ก็ความแห้งของไม้ เหมือนกันนะครับแห้งมากๆเลย น้ำน้ำหนักไม้เบานะครับ รัดด้วย หวายพัน บริเวณ ฝักมีดนะครับ ตรงโคนฝักและก็ปลายฝัก ก็ถือว่ามีความคลาสสิกความเก่าทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดนะครับ ดูง่ายนะครับ เล่มนี้เป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับแปดนิ้วรวมด้ามและฝัก ความแห้งรูปทรงของใบมีดนะครับก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งเดิมๆทุกอย่างความแห้ง นะครับ เนี่ย สันมีดก็มีตะกรุดนะครับ สวยงามแล้วก็ถือว่ามีความเข้มขลังมากๆเลย นะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับ มีดแต่ละเล่มของครูบาอาจารย์นะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์อีกเล็กๆอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับที่ พกพาสะดวก นะครับติดกระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เมื่อเรายึดมั่นในความดีนะครับ คิดดีทำดีบารมีของครูบาอาจารย์ก็จะ คุ้มครองนะครับ โดยเฉพาะการยึดถือวัตถุมงคลเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ วัตถุมงคลยิ่งจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ นะครับเล่มนี้ของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ เพราะว่าสี่เล่มด้วยกันนะครับก็ ถือว่า เวลาก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ นี่หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ สลับมาอีกเล่ม อ่าเล่มนี้ ไม้เก่ามากนะครับเนี่ย คราบไคลต่างๆถือว่าเป็นมีดที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับ แต่เล่มนี้ได้นำไปรัดหวายใหม่นะครับ เพราะว่าแม้เดิมก็ถือว่าชำรุดตามกาลเวลานะครับเพราะว่ามีดแต่ละเล่ม ก็ต้องผ่านกาลเวลามาร่วมร้อยปีนะครับ นี่แห้งๆเดิมๆนะครับ ด้ามไม้นะครับเนี่ยสภาพมีดที่ เก่าดูง่ายนะครับ การลั่นการแตกต่างๆชัดเจนนะครับ วัสดุในการทำมีดก็ถือว่ามีความสัมพันธ์กันนะครับ ทุกอย่างดูง่าย นะครับ เนี่ยเล่มนี้ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ โลหะ แห้งมากๆนะครับไม่มีความสดเลย กนกดอกไม้สวยงามร่องเลือดนะครับ ทำด้วยมือเป็นคลื่นๆจะเห็นชัดเจน กระดูกงูนะครับเรียงกันสวยงาม นะ แล้วก็ ตรงโคนมีดนะครับเป็นลายน่องสิง ถือว่าเป็น ศิลปะยุคต้นๆเลยนะครับที่ดูง่าย มีความเก่า สภาพการเก็บก็ถือว่าเก็บแบบบ้านๆนะครับ เนี่ย เป็นมีดที่ ผ่านประสบการณ์มานะครับ หลากหลาย เนี่ยสังเกตพิจารณาดูได้นะครับใบมีดถือว่ามีความคลาสสิกมากๆมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับน่าเก็บ กันมีดก็แห้งเดิมๆนะครับ นี่ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับยิ่งดูยิ่ง คลาสสิกสัมผัสแล้วก็สบายตาสบายใจนะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับท่านใหม่ๆมีดด้ามไม้ฝักไม้ถือว่าเป็นมีดครูนะครับ ที่เราจะต้อง ต้องดูต้องพิจารณาต้องศึกษา นะครับเป็นขั้นเป็นตอนไป นะครับแล้วเราก็จะมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ อย่าข้ามขั้นตอนนะครับ มีดยุคต้นนี่ถือว่าเป็นมีดครู ที่เราต้องศึกษาและพิจารณานะครับ ต้องดูให้ออกนะครับ ธรรมชาติความแห้ง โลหะต่างๆ นะครับ เล่มนี้เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวัดความยาวนะครับ เล่มนี้ เก้า เก้านิ้วนะครับ รวมด้ามและฝัก เฉพาะใบห้านิ้ว นะครับ นะครับ นี่ก็อีกเล่มหนึ่งผ่านไปนะครับ <laughs> ไปเร็วมาเร็วเลยวันนี้นะครับ อ่า นะครับ มาอีกเล่มหนึ่งคลาสสิกมากๆเลย ดูเนื้อไม้ดูความเก่าความแห้งนะครับ เดิมๆทุกอย่าง ทุกอย่างมีความสัมพันธ์เหมือนที่ผมบอกนะครับ คราบไคลต่างๆ ไม้แห้ง นะครับ แล้วก็หวายที่รัด นี่เดิมๆทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างดูง่ายเลย นะครับ เล่มนี้เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ หลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมท่านก็เป็น ญาติกันนะครับ เพราะว่ามารดาของท่านก็เป็นพี่น้องกัน เมื่อ หลวงพ่อเดิม ท่านบวช หลวงพ่อรุ่งก็ได้บวชเช่นกันก็ถือว่าเป็น สหธรรมิกนะครับ เป็นกัลยาณมิตร ทั้งในทางโลกและทางธรรมนะครับ สวยมากๆนะครับ ยิ่งใบมีดโอ้โหนะครับ เล่มนี้ มีการ จาน อักขระนะครับณโสพุทธายะนะครับ กนกลายไทยมีความสวยงามเดิมๆทุกอย่างนะครับเนี่ย เสมาเปลวเพลิง นะครับ ดูง่าย เนี่ย ตะกรุดโทนนะครับ แล้วก็มีการเล่นลายบนสันมีดนะครับ ความแห้งของโลหะทุกอย่าง นะครับ ก็เป็นอีกเล่มหนึ่ง ที่เป็นมีดครูนะครับ ที่น่าเก็บ มากๆเช่นกันนะครับ พี่น้องแฟนคลับหลวงพ่อรุ่งนะครับ เล่มนี้ก็ ถือว่าที่สุดของที่สุดอีกเล่มหนึ่งนะครับ เนี่ย เป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อรุ่งมากๆนะครับ รูปทรงใบมีดนะครับ โลหะต่างๆ การเข้าด้ามเข้าฝักนะครับ ถือว่า เข้าแบบบ้านๆนะครับ คงทนดูง่าย นะครับ นี่แหละก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ พี่น้องท่านใดต้องการที่จะ ทักทายกันโดยตรงก็โทรมานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ สิบกว่านาทีนะครับ ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับในแต่ละคลิป ก็หลากหลาย นะครับ พี่น้องท่านใด ที่เข้ามาชมนะครับเหมือนที่ผมบอก ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผมแล้วก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่บารมีธรรมของครูบาอาจารย์ เพื่อสืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ